อ่าโอเคผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะพาทุกคนมาทำรังล่อผึ้งโพรงนะครับรังที่ผมทำนะมันเป็นรังจากไม้พาเลทนะครับผมจะให้ดูไม้พาเลทที่ผมมีนะเนี่ยมันเป็นไม้อย่างเงี้ยทุกคน ไม้ที่เอาไว้ตีนักเลงอ่ะ วิธีการดูนะว่ามีมีมีน้ำยามากับไม้หรือเปล่านะครับ วิธีการดูก็คือ เอาไม้ไปคว่ำตรงพื้นดินนะครับ แล้วก็ดูว่าปลวกเขาจะกินไหมถ้าปลวกกินก็แสดงว่า มันไม่มียานะประมาณนั้นนะแต่ถ้ามันไม่กินเนี่ยแสดงว่าต้องมียาในนี้นะครับ ซึ่งเป็นอันตรายกับผึ้งไหมเป็นครับ อันนี้เป็นแน่นอน เพราะว่าอบน้ำยามันเป็นมันต้องแบบว่าพวกไล่พวกแมลงนะครับอะไรพวกเนี้ยลักษณะก็เป็นไม้แบบเป็นไม้ยางนะเป็นไม้ยางทำแผ่นเบานะครับ ไม่หนักเนาะ นี่ขนาดแผ่นหนาๆเลยเนี่ย แต่เบามากเลย ไม่หนักนะครับ ตัวนี้นะ ลักษณะจะเบามากเลยนะครับ ไม่มีไม่มีน้ำหนักนะ มีสิแต่แค่ว่ามันมันไม่หนัก ผมจะอธิบายเรื่องอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์แรกเลยก็คือต้องมี ไม้ อันนี้คือไม้ฐานนะ เป็นทำไมถึงเรียกว่าไม้ฐาน เพราะว่าตัวเนี้ย ต้องอยู่ด้านล่าง ด้านล่างของด้านล่างของรังรังล่อนะ ต้องอยู่ด้านล่างเลย ต้องอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ฐาน เนี่ยลักษณะ อันนี้ถามว่าคุณอาจจะถามว่า อันนี้กี่เซน วัดกี่เซนนะครับ อันนี้ผมไม่ได้วัดนะ มันเป็นแบบว่าธรรมชาตินะทุกคน ทุกคนเข้าใจคำว่าธรรมชาติไหมก็คือว่า ถ้ามีท่อนไม้ท่อนหนึ่งใช่ไหมทุกคน แล้วท่อนไม้ท่อนนั้นอ่ะมันเป็นรูใช่ไหมมันเป็นแบบกลวงด้านในอ่ะ ผมจะบอกว่า ธรรมชาตินะผมมันไม่มีการวัดมาโดยตรงแน่นอน นะครับ เพราะว่าธรรมชาติเนี่ยมันมันมันไม่มีกำหนดว่ามันต้องเท่าไหร่เท่าไหร่ ผมก็เรียนแบบธรรมชาตินะคือแบบว่าไม่ได้วัดเลยนะดูดิลักษณะไม่ได้วัดนะ ต้องมีตัวนี้ครับเป็นเลื่อยนะเลื่อยตัดไม้ครับอย่างนึงก็คือค้อน อันนี้ก็ต้องมีเหมือนกันนะครับผมตะปูสี่ตะปูห้าตะปูหกตะปูเจ็ดตะปูแปดตะปูอะไรก็ เอามานะครับ ก่อนอื่นนะผมเราจะมาดูกันว่าวิธีการทำมันทำยังไง ต้องวางแผนก่อนนะว่า อันนี้คือฐานใช่ไหมทุกคนฐานของฐานของกล่องนะครับ และวันนี้คือส่วนของฝาด้านข้างเป็นผนังผนังกล่องนะครับ อันนี้คือผมจะขออนุญาตพูดเหมือนว่า ตัวนี้นะผมจะไม่กำหนดความสูงความต่ำความเตี้ยนะครับ ผมจะแบบพอดีพอดีเลยนะ ผมจะไม่วัดแบบว่าตายตัวนะ เพราะว่า ส่วนที่ผมทำมาเนี่ยทั้งทั้งหลายทั้งกี่กล่องต่อกี่กล่องเนี่ยผมก็ไม่เคยวัดมาก่อนนะ เพราะว่า ผมไม่เคยวัดก็คือไม่ได้ขี้เกียจวัดหรอกก็คือว่าอยากวัดแหละแต่ว่า ผมอยากให้มันเป็นธรรมชาติมากกว่านะเพราะว่าธรรมชาติมันก็ไม่ได้มีการวัดใช่ไหมเพราะผมก็ไม่เคยเห็นกันนะเออต้นไม้ต้นไม้เกิดมาต้องใช้ตลับเมตรต้องใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับไม่มีนะผม ธรรมชาติสร้างขึ้นมาก็ไม่มีอะไรแน่นอนครับ ก็คือว่าเราจะมาตรงนี้นะครับทาบกับตรงนี้ทาบลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็นำตะปูครับขีดลงไปนะให้มันเป็นรอยนะให้มันเกิดรอยนะ เพื่อจะได้เป็น mark นะครับ ให้เรารู้ว่า ตรงนี้นะครับคือ ส่วนที่ต้องตัดขีดให้มันเป็นรอยนะ ให้มันเกิดรอยนะครับ หรือถ้าจะให้ดีนะครับ ผมว่านะ เอานี้ทาบ แล้วก็ตัดตามรอยทาบก็จบนะครับ ไม่ยาก อืมแล้วผมจะมาขีดทำไมวะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปตัด ไอ้นี่ก่อนนะ ตัดไม้ตัวเนี้ย
A few moments later.
อ่าทุกคน ต่อไปผมจะทำการเทคนิคการต่อไม้มาต่อยังไงนะครับ ต่อกันต่อต่อกันก่อนนะครับ ต่ออันนี้ก่อน ปึ๊บ ต่อไปผมก็จะใช้มีดตัวนี้นะ อ่ะทำการผ่าเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเป็นฝาบ้านของพวกผึ้งน้อยนะครับทำชิ้นต่อไปนะครับนี่ตรงนี้เลย ก็สวยนะครับติดด้านล่างก่อนนะแล้วก็ไปติดด้านบนนะครับ อ่ะก็ทำการตอกเลยนะครับ อ่าลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมทุกคนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเห็นไหม เนี่ย นี่พาดอย่างนี้เลยครับนี่แล้วก็ตัดแล้วเราก็ตีตะปูหรือจะยึดตัวเดียวก็ได้นะก่อนอื่นผมขออนุญาตตัดไม้ก่อนเพราะว่า ไม้ไม่ได้ตัดนะครับ
A few moments later.
มันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ ลักษณะแผ่นก็จะสั้นๆอย่างนี้นะเห็นไหม นี่ ตอกสดๆนะครับ ตรงนี้นะผมก็ทำการเจาะรูเนาะผมจะทำ วิธีเจาะรูให้ดูนะว่าเจาะยังไงนะวิธีการเจาะรูเนาะ ไม่ใช่สว่านนะครับ เราก็จะทำการบากไว้อย่างนี้นะ ต่อไปครับนำมีดเนาะ หรือว่าใครมีสิ่วนะครับที่ไว้สำหรับแกะไม้นะ แล้วก็ทำได้นะ แต่ผมมีมีดนะครับ ผมไม่มีสิ่วเนาะ จริงๆผมมีแหละ แต่ผมแค่ไม่เอามาทำแค่นั้นเอง เพราะว่า ทำ นี่ที่ผมทำคลิปนี้ก็คือเพื่อให้เพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องมือครบนะครับ นี่ผมมีมีดนะ ผมก็จะใช้มีดเนี่ยกับค้อนเนี่ย ตอกลงไปครับ รอยที่บากไว้เนาะ รอยที่ผมบากไว้นะ ผมก็ทำการตอกลงไปเลย อ่ะทุกคนครับ ก็เป็นอันเสร็จนะ ประมาณนี้เนาะ เป็นลักษณะเป็นรูสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องมือนะครับ พวก เอ่อ ซิล หรือว่า เอ่อ พวกที่ไว้สำหรับเจาะให้มันเป็นรูอย่างเงี้ยครับ ผมมีแค่มีดนะครับ แค่เฉพาะมีดเนี่ย ต้องมีแล้วทุกบ้านนะ มีด มีดกับค้อนเนี่ยต้องมีแล้วนะครับ แล้วก็เลื่อยนะ ต้องมีแน่นอนนะ ทุกบ้านต้องมีนะ ถ้ามีผมไม่จะพูดไงละ ต้องมีแหละนะครับ ถ้าไม่มีผมก็ไม่รู้ทำไงละนะครับ ดูรูครับ รูก็จะเป็นแบบ สี่เหลี่ยมผืนผ้าโคตรสวยเลยเห็นไหม ไม่ต้องใช้สิ่วก็สวยได้ครับ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ลักษณะก็จะสวยเลย เหลี่ยม เรียบกริบเลย นี่ครับ เรียบร้อยทุกคน เสร็จแล้ว กล่อง ผึ้งโพรง งบศูนย์บาทนะครับ ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมถึงงบศูนย์บาทนะครับ ก็คือว่าไม้เนี่ย ผมไม่ได้ซื้อ อันนี้เขาเอามาให้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อนะ อันนี้ อันนี้คือหมายความว่ามันมีอยู่แล้วครับ อันนี้ที่บ้านมีอยู่แล้ว ไม่ได้ซื้อนะ เห็นไหม ค้อนอะไรพวกนั้นมีอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ซื้อสักอย่างนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคน เป็นไง เฟี้ยวไหมทุกคน น้ำหนักเบานะครับ ไม่หนัก ไม่หนักมากเนาะ น้ำหนักเบาเนาะ เนี่ย ทุกคนอาจจะคิดผิดว่า การที่ทำให้รังผึ้งมันมืดเนี่ย มันก็มีข้อดีนะ ผมรู้ว่ามันดีนะ เพราะว่าผึ้งเนี่ยเขาชอบที่มืดใช่ไหม ผึ้งโพรงอะ แต่ว่า ถ้าเราทำที่มืดเกินไปเนี่ย ผมคิดว่านะ ถ้าอากาศร้อนๆอะ และทีเนี้ยมันไม่มีที่ระบายอากาศอะ โอกาสที่รังผึ้งจะขาดมีเยอะครับ เขาต้องทำที่ระบายอากาศก็คือว่าต้องมีรูนิดนึงนะครับ ใช่ เพราะว่าบางทีไม้เรียบเกินไปแล้วแบบว่าปิดรูหมดเลย ไม่ ไม่มีรูโผล่เลยก็อาจจะทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่า อากาศไม่เข้านะ ประมาณนั้นเนาะ เพราะว่าบางทีอะ ลมไม่เข้าหรือว่าอะไรไม่เข้าเงี้ยร้อนอบอยู่ข้างในมันก็จะทำให้รังเขาขาดได้ก็คือเสียหายเลย นะครับอาจจะทำให้เอ่อผึ้งตายนะครับโดนทับอะไรอย่างเงี้ยโดนรังทับอะไรเงี้ย ก็เสียประชากรไปอีกนะ อันนี้ก็คือเป็น แนวทางสำหรับคนที่ จะทำ โอเคผมทุกคน ก็เดี๋ยวต่อพรุ่งนี้แล้วกันนะพรุ่งนี้ เดี๋ยววันนี้ผมแค่นี้ก่อนนี่เสร็จแค่นี้ก็โอเคละเดี๋ยวพรุ่งนี้เหลือแค่ฝานะครับ เดี๋ยวเราทำฝาเนาะพรุ่งนี้นะโอเคเจอกันนะผมทุกคนบ๊ายบายครับ วันนี้ผมก็จะมาต่อจากเมื่อวานเนาะที่ผม ทำค้างเอาไว้นะครับก็คือเหลือแต่ฝาเนาะตอนนี้ เมื่อวานผมทำกล่องไปแล้วนะนี่คือกล่อง ที่ทำเสร็จแล้ว ก็ประมาณเนี้ยเห็นไหมทุกคน นี่เจาะรูด้วยเห็นไหม นะผมจะทำต่อก็คือ เป็นส่วนของฝาแล้วก็ ลานบินนะครับ มาทุกคนอาจจะงงว่าลานบินคืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบาย ในวันนี้เลยอธิบายให้ฟังเลยว่าเป็นยังไงลานบินเนาะ ก่อนอื่นผมจะทำตัวฝาก่อนนะครับ มาเดี๋ยวดูกันเลยว่าทำการทำฝาทำยังไง อ่ะทุกคนเราจะมีไม้สองแผ่นนะครับก็คือนี่ เป็นไม้พาเลทนะครับสองแผ่นที่ผมตัดไปแล้วนะอันนี้คือตัดไปเรียบร้อยนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับอันนี้ผมตัดไปแล้ว สองแผ่นนะครับคู่กันเนาะถ้าหรือว่าใครมีแผ่นเดียวก็ใช้ได้ครับแผ่นเดียวแบบว่าแผ่นเดียวเลยนะ ก็ได้ครับแต่ผมมีสองแผ่นนะครับไม่ได้มีแผ่นใหญ่แผ่นเดียวเนาะ ก็เลยต้องใช้วิธีการต่อเหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้ครับเป็นแผ่นเชื่อมติดกันเนาะอันนี้แตกนิดนึงไม่เป็นไรครับมันก็แน่นเหมือนกันเนาะ นี่ผมดึงแล้วนะครับแน่น อ่าต่อไปครับผมทุกคนผมจะทำเป็นข้อตัวนี้นะเป็นข้อ สำหรับไม่ให้ฝานะครับเขาตกลงไปในในในรังเนาะนี่ อ่าทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับก็เสร็จแล้ว ที่เป็นตัวข้อเนาะสองข้อนี้นะครับนะครับแล้วเราก็จะลองปิดฝาดูนะ อ่าได้ทุกคน มันก็จะพอดีเลยเห็นไหม อ่าเห็นไหม พอเราผึ้งเข้ามาเข้าเขาก็จะเกาะตรงส่วนนี้นะครับผมก็จะใช้ไม้เศษตัวนี้ครับตอกตรงนี้ลงไปเนาะ เพื่อให้มันเป็นเหมือนให้ผึ้งเขาเกาะนะครับก่อนที่เขาจะบินเนาะ อ่ะทุกคนก็ เสร็จแล้วนะครับนี่ประมาณนี้เลย ตรงนี้อาจจะแตกนิดนึงเนาะไม่เป็นไรนะครับก็ไม่หลุดเนาะนี่แน่นเหมือนกัน เป็นลานบินนะครับไว้สำหรับให้ผึ้งเขาเกาะตรงนี้แล้วเขาก็บินไป ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับกล่องผึ้งกล่องนี้นะครับ สวยงามนะครับ เออสามารถติชมได้เนาะว่าเป็นยังไงนะครับทุกคนคอมเมนต์ได้นะติชมได้นะครับว่าเป็นยังไงเนาะกล่องนี้นะครับ เป็นกล่องไม้พาเลทนะครับเออประมาณ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าตรงนี้มันไม่ใช่ไม้พาเลทนะตรงนี้ เป็นไม้ไม้ฝาบ้านนะครับไม้ที่เขาเอาไว้พวก ทำบ้านอะไรพวกนี้นะเนี่ย เขารื้อมานะครับเนี่ยแล้วผมก็มาใช้เป็นไม้ฐานนะครับตรงนี้เป็นฐานส่วน รอบข้างก็จะเป็นผนังนะครับก็คือจะเป็นไม้พาเลททั้งหมดเลย รวมกับฝา ปิดด้วยนะครับตรงนี้เนาะ ปกตินะผมไม่เคยทำฝาตรงนี้เป็นไม้พาเลทนะครับส่วนใหญ่จะทำเป็นทำผนังเป็น ไม้พาเลทนะครับ แต่ ครั้งนี้นะผมจะลองเป็น ฝาไม้พาเลทดูนะครับว่าผึ้งเขาจะเข้าหรือเปล่า ถ้าผึ้งเข้าก็เป็นอันตอบโจทย์ได้ดีว่าไม้พาเลท สามารถล่อผึ้งเข้าได้จริงๆนะครับโดยฝาตรงนี้ก็เป็นไม้พาเลทก็ได้ นะครับก็ รับรองได้เลยนะครับว่าไม้พาเลทล่อผึ้งเข้าแน่นอนนะครับ ผมจะลองดูนะอันนี้นะเดี๋ยวไปตั้งเลย นะครับ ส่วนวันนี้นะผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ ฝากให้ทุกคนนำไปเป็นแนวทางเนาะ ไม่ใช่สินำไปปรับใช้หรือว่าทำได้นะทำตามได้เนาะผมไม่ได้หวงนะครับนี่สูตรนี้ผมทำเพื่อทุกคนเลยนะเนี่ย เนี่ยที่เป็นไม้พาเลทอย่างนี้นะครับ บ้านใครมีเยอะก็ทำได้เลยครับไม่ต้องห่วงเนาะขอให้ทุกคนนำไปปรับใช้นะครับแล้วก็ มาบอกกันว่า ผลที่ได้เป็นไงบ้างนะครับบอกที่คอมเมนต์เลยนะว่าผึ้งเข้าดีหรือเปล่านะครับหรือว่าไม่เข้าเลยนะผมก็จะนำหาวิธีแก้ให้นะครับว่าทำยังไงถึงจะมันจะเข้านะครับ โอเคผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ บ๊ายบายครับผมทุกคน